โอเค สวัสดีค่ะ อากาศเริ่มดีแล้วนี่ นะคะก็มาพูดถึงว่านี่สร้างรายได้เนี่ยจะมาตำส้มตำปะ บอกใครเนี่ย <laughs> บอกแฟนคลับ บอกคนที่เข้ามาดูนี่แหละค่ะ <laughs> คนดูหนึ่งคนคือกำไรชีวิตหนึ่งชีวิตนะ หนึ่งชีวิตที่เข้ามาพัวพันกับแม่โชค หนึ่งชีวิตที่ทอดทิ้งแม่โชคไป <laughs> หนึ่งชีวิตที่ร่วมสร้างฝันกับแม่โชค ขอให้ทุกคนไปสู่จุดหมายปลายทางในการทำคลิปสั้นคลิปยาวลงช่องทางต่างๆนะคะ เอาไปลงช่องอื่นด้วยก็ได้ แต่ว่าเราก็อย่าเอาโลโก้หรือเขาว่าแล้วก็อะไรแบบนี้มานะคะ เอ้ยเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาตอนที่ตำส้มตำนะ จะทำคลิปสั้นลงสดๆไปเลย แต่เราจะกดผ่านคลิปเรียวแล้วก็ถ่ายเลย มันก็จะได้ไปเร็วหน่อยไง <laughs> ไม่ต้องรอช่วงใช่ไหมช่วงพัก อันนี้ช่วงโฆษณานะ <laughs> โฆษณาเข้าไม่โชคหลายอย่างเลยเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าวหรือว่าของใช้ในครัวเข้าได้หมด หรือว่ารถเก่ารถใหม่นะคะ เข้าได้หมดเหมือนกันนะคะ เสื้อผ้าหน้าแพรเข้ามาได้หมดเหมือนกันค่ะ หรือว่าหม้อแหกแตกกระโปงหรือว่าทำความสะอาด เป็นพนักงานความสะอาดก็ขายทุกอย่างนะคะ สปอนเซอร์พร้อมจะเข้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดหรือว่าน้ำยาอะไรก็ตามที่ล้างเช็ด หรือว่าน้ำยาล้างจานอะไรแบบนี้ค่ะเข้าได้หมดนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องเมียฝรั่งไทยรัฐทำกินที่นอร์เวย์ค่ะแม่โชคเอง โอเคนะคะ เราจะข้ามไปทำคลิปเดียวก่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก ตอนนี้ก็Nå hakker jeg papaya หมายถึงกำลังสับมะละกอค่ะ เอาคำต่อไปก็คือ Nå spikker jeg papaya ถูกไหมล่ะ <laughs> ไม่ถูก <laughs> ตกภาษา จะออกดอก <laughs> Take care ดอกไม้ เมียบ่ take care เนาะ ดอกไม้ต้นเดียวนั่นแหละของเพิ่นออกมาทุกปีนะ เดี๋ยวมันสีแดงๆบานใหญ่นะ เขาดูแลมันดีน่ะ แดดมาพอดีปะตำกระเทียมพริกแห้งแล้วก็กอลงไปเลยนะจำกอนี่ลงไปตำหมดนี่ละติก็ว่าไป แต่ก่อนพ่อเราก็ใส่บักฮุงลงไปอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือปลาร้าเลย อ๋อ ใส่น้ำปลามะนาว ใช่ไหม แล้วผงชูรส แต่ก่อนนี่พ่อบ่ใส่น้ำตาลเนี่ย ใส่มะนาวลงไป ทรงสิบ่เป็นตาแซ่บ ปกติกับมะขาม <laughs> ใส่ลงทางนั้นแล้วไม่ได้แช่ น้ำตาลหน่อยนึง เพราะว่าให้มันกลมกล่อมกับนั่น ช้อนชาก็ว่าไป แค่นี้ละค่ะเครื่องปรุง แล้วก็เจ้าเจ้าลงเข้าไป ใช่ไหม ตำให้เข้ากัน ลืมมาช้อนยาวมา <laughs> เฮ้ยเนาะ ตำท่าใดดี ชิมดู ได้แล้วเนี่ยไม่ต้องชิมก็ได้ รู้ว่าได้อยู่ ชิมซะหน่อย พอปลาแดก ไปเอาปลาร้าก่อนนะคะ โอ้ พอแล้วปะเนี่ย มะนาวพอแล้วค่ะ ไม่พอปลาร้ากับน้ำปลา วางกล้องผิด ขึ้นมา เอ้ย เห็นแล้วมัน เห็นไหม จะคนให้ดูมันได้แล้วค่ะ ตอนนี้ชิมไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> ขว้างไปผัวจะด่าไหม <laughs> มันไม่มีหิมะแล้วขว้างได้อยู่บ่ <laughs> เอาไปสุดแล้วจุดที่ได้ไหน เอาขว้างไป <laughs> ขว้างไปนู่นเสร็จแล้ว <laughs> ให้ผัวด่าเล่น ขว้างไปแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำ ตำไปรอลูก ลูกไปทำงานหรือเปล่าว่าทำไมไม่โทรมา ขอโทษขออภัย <laughs> ได้แล้วค่ะ ส้มตำเสร็จแล้ว ก็กะละมังเก่านะคะ ผักก็มีอยู่นะ มีผักอยู่ค่ะ <laughs> มีผักอยู่หน่อยหนึ่ง ไม่ได้ต้นแท้ ล้างกินไม่หมดนะ กินก็เจ๊โอ๊ยผัก แล้วก็อร่อยอร่อยค่ะ มันไม่ค่อยเผ็ดมากวันนี้ เพราะว่าอันนั้นมันเยอะ ส้มตำมันเยอะ เห็นไหม เขาควัดจังซี่บ่ หน้ามันค่อยน่ากิน เห็นไหม ได้อยู่นะ ไม่มีมะเขือเทศ เอามะเขือเทศขึ้นมาวางให้ดูหน่อย เราไม่มีมากเราก็ใส่ตามราคาค่ะ เพราะของมันแพงเนาะ เวลาไปซื้อของคน หรือว่าซื้อของขายนะ เขาให้น้อยก็อย่าว่า เพราะว่าต้องคิดค่าแรงให้เขาด้วยค่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ของมันก็แพงขึ้นจริงๆค่ะ ประมาณ เห็นไหม เห็นไหม ยังไม่ได้เทหมดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าจะอัดในช่องอีกช่องหนึ่งก่อนนะคะ เห็นไหมการทำคลิปรัฐการทำคลิปมันไม่ได้ยากเลยนะ เพราะว่าเขาให้เราเอาตัวเราเองนี่แหละค่ะมาออก เอาตัวตนของเราเนี่ยมาออก มันก็จะเราทำเป็นตัวเราให้ดีที่สุด เพราะว่าเขาน่ะก็ต้องการให้เราอ่ะ เขาไม่ต้องการให้หุ่นยนต์มาออก เขาให้ต้องการให้ใบหน้าสวยๆหล่อๆของคุณและคุณที่มาดูไทยรัฐเนี่ย หรือว่าผ่านมาดูเนี่ย มาออก เสนอหน้าตัวเองมาออก เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เขาจำเราได้ ว่าเราเนี่ยเป็นคนสวยคนหล่ออีกหนึ่งคน อยู่ที่ในโลกใบนี้ เขาต้องการอย่างนั้นนะคะ เขาต้องการคนจริงๆ ตัวจริงๆ เขาไม่ต้องการหุ่นยนต์อยู่ที่นี่ เขาต้องการ เพราะคนหนึ่งคนมีความแตกต่างค่ะ มีความสวยความโดดเด่นแตกต่าง เชื่อไทยรัฐไหม คนติเราก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา <laughs> เรื่องของเราคือต้องทำอะไรคะทำตามหน้าที่ของเราคือทำคลิปลงเพื่อสร้างเงินให้เราเอง เลี้ยงดูครอบครัวเราเลี้ยงดูตัวเราเอง หรือว่า ทำเป็นรายได้สนุกสนุกถ้าเรามีเงินแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม คนดังๆเขาทำไมทำไม่หยุด มันมีสาเหตุอะไร เขาได้เงินค่ะ แต่เขาไม่ได้บอกเรามากหรอกคนดังๆน่ะ รู้ไหมคะ <laughs> คนไม่ดังด้วยกันนี่แหละบอกกันดี เพราะว่าเรารู้ว่าเราอยากให้สร้างเงินได้เหมือนกันใช่ไหม นี่ กำลังสบายช่วงนี้ตอนนั้นแดดมัน นั่นเนาะโอเคเสร็จแล้วค่ะ มาสวัสดีสวยๆแล้วก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะส้มตำก็ง่ายๆ เนาะ บ๊ายบาย